โรงเรียน
สีขาวทั้ง หมดเลยเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
แบบคือสรวงสวรรค์แฮงเลยเนาะเมฆเนาะ
แม่น
คือแบบอยู่บนสวรรค์เลย
แม่นเนาะ
สวยงามจริงๆไปพี่น้องเดี๋ยวว่าจุนสิพาขึ้นไปข้างบน
งามแฮง
พากันไปเทิงแล้วพี่น้อง
จักสิ
ทั้งเบิดนี่จะมีอยู่3ชั้นเนาะพี่น้อง3ชั้นแล้วก็จะมีพระเจดีย์อยู่13องค์13ยอด
พระเจดีย์13ยอดเนาะ
คือว่า เป็น มีแห่งเดียวเลยในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อมีแห่งเดียวพี่น้อง
หนึ่งเดียวในไทยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน
ของสาวเซโน
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวภาและ
น้องเมย์คือเก่าพี่น้อง
น้องเมฆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะดำเนินรายการ <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวภาและน้องเมฆก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นการ reaction การท่องเที่ยวไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวัดที่ประเทศไทยหรือว่า วัดทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนอยู่ในสรวงสวรรค์เลยเนาะพี่น้องเนาะงามแรงเนาะสาวภากับน้องเมฆก็เลยอยากมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ได้มารับชมความสวยความงามของวัดทางฝั่งไทยเนาะ ซึ่งคลิปนี้สาวภูผาก็ได้มาจากช่องของบ่าวคำจุนเนาะพี่น้องและสาวภูผาก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากให้เข้าไปให้กำลังใจเพิ่นได้ที่ใต้โพสต์เนาะสาวภูผาจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เนาะแล้วก็สนับสนุนสาวภูผาและน้องเมฆทีมงานสองสาวลาวโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เพื่อให้ช่องน้อยๆของสาวภูผาเนาะมีรายได้ มารักษาตนเองแล้วก็ <coughs> แบ่งเบาภาระให้ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ กินนี้ก็ต้องขออภัยนะที่คอแหบเนาะพี่น้อง เว้าหลายก็อย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเอาเป็นว่าเราไปรับชมการท่องเที่ยววัดทางฝั่งไทยจากช่องของบ่าวคำจุน Channel พร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลย
ไปเลย
กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่
สบาย
สบายด
พี่น้องเนาะสบายดี
ดี
ีบ่าวคำจุน
FC บางจุนสู่ผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบางคำจุนกะยืนอยู่ที่ สถานีเคหะเนาะพี่น้องก็คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนาะซึ่งมื้อนี้พี่น้องบางคำจุนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางไปวัดอโศการามเนาะพี่น้องเนาะอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้อง
วัดอโศการาม
นี่ด้านหลังของเราก็คือ ซึ่งเนาะพี่น้อง บางคำจุนได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาที่สถานีสำโรงเนาะพี่น้องแล้วก็ นั่งจาก รถไฟฟ้าสายสีเขียวมาจากสำโรงเนาะพี่น้องมาลงอยู่ที่เคหะเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนจะไปวัดอโศการามเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคำจุนสิพาไปชมบรรยากาศอยู่หันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่บ่าวคำจุนไปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้พา FC ไปชมนำกันเนาะพี่น้อง ซึ่งบ่าวคำจุนจะเดินทางด้วย ลงไปนี่ก็จะเดินทางด้วยรถสองแถวเนาะพี่น้องเนาะก็คือ สาย36เนาะไปลงตรงซอยเลยเนาะพี่น้องซอยเขาวัดเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน จอดตรงนี้ก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ บางจุนก็ได้นั่งวินเข้ามาเนาะ ค่าวินเพิ่นเข้ามาวัดจากถนนใหญ่มาเนาะพี่น้อง10 บาท
10 บาทก็ประมาณ
<laughs> ประมาณ 1 กิโลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอานำ10 บาท
5,000
แล้วก็มีวินออกพาออกไปพร้อมเนาะพี่น้อง
แม่นบ่ 5,000
วินก็จะอยู่ทางออกบัดนี้
20บาท 10,000
เดี๋ยวไปเบิ่งวัดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางไหนทางเข้า
อืม ทางเข้าวัดเพิ่นก็จะมีอัน ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ
วัดเพิ่นปลูกต้นไม้หลายอีหลี แถวนี้จะใกล้สถานที่ตากอากาศบางปูเนาะพี่น้อง หากว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวมาชมวัดนี้ก็สามารถมาได้เนาะพี่น้อง นั่ง รถ BTS มาลงที่สถานีเคหะเนาะแล้วก็นั่งสองแถวมา10 บาทเนาะพี่น้อง มาลงอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ประมาณ4 นาทีเนาะพี่น้อง ถ้านั่งจริงๆก็ประมาณ1 นาที2 นาทีนี่แหละเนาะมาฮอด ตรงทางเข้าวัดพอดีก็จะมีป้ายใหญ่ๆบอกวัดอโศการารามเนาะพี่น้อง วัดอโศการาม เนาะ
อืม
เป็นพระเจดีย์13 ยอดเนาะพี่น้อง13 องค์ เดี๋ยวบ่าวจะพาชม บอกเลยว่าเป็นวัด ที่สวยงาม แห่งหนึ่งอยู่จังหวัดสมุทรปราการที่หลายๆคนยังบ่ทันเคยมาถ่ายเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันเคย ได้มารีวิวเนาะ ซึ่งบางจุนได้เห็นแฟนเพจหนึ่งเพิ่นแชร์ลงเนาะบางจุนเลยโอ้ยนี่พี่น้อง
มาฮอดแล้ว
หมาก็เห่า <laughs>
หมาเห่าอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นไกลๆพู้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เข้ามาภายในบริเวณวัด เดี๋ยวบางจุดสิให้พี่น้องเบิ่งสิได้ถ่ายวิวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้ามา บอกเลยว่าเป็นสถานที่สวยงามอีหลีตื่นตาตื่นใจหลายพี่น้องเอ้ย นี่นะ คักหลายพี่น้องเอ้ย
สาธุ
บุญฮอดจอดถึงจริงๆบ่าวคำจุน เห็นแฟนเพจหนึ่งเนาะพี่น้องเพจดังอะเพิ่นได้แชร์
หวังว่าจักวันเราจะได้ไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
สถานที่วัดแห่งนี้เนาะ
แม่น
น้องเมฆ โอ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน้พี่น้องเนาะ
โอ้งามอีหลีพี่น้อง
พี่น้อง ท้องฟ้าน่ะแบบว่า
แดดขนาดเลยมื้อนี้
บรรยากาศเป็นใจแรงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะด้านหน้านี่ อื้อหือพี่น้องเอ้ยเป็นบุญวาสนาของบ่าวคำจุนสิได้มาเห็นเนาะอยากให้พี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง สวยงามหลาย เป็นวัดสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยงามๆมากๆจังหวัด
จังหวัดสมุทร
แม่น
สมุทรปราการเนาะพี่น้องแถมอยู่ใกล้กับ BTS เคหะอีกเนาะ ห่างจาก BTS เคหะมาประมาณ3กิโลกว่าเนาะ สวยมากพี่น้อง
อืม
เป็นพระเจดีย์หมู่13องค์เนาะพี่น้องแล้วก็มีอยู่3ชั้นเนาะ
โอ้
ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวใน
หนึ่งเดียวในไทยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ซึ่งเพิ่นได้แบบออกแบบสร้างตาม ที่ท่านพ่อลีเนาะพี่น้องกำหนด
งามแฮงเนาะ สีขาวพี่น้องเป็นจอมมีจอมหลายจอมเนาะ
แม่นงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
เป็นพระบ่าวจุนบ่คิดว่าสิได้มาเห็นพี่น้องเอ้ย
เอามาทางในให้งามพี่น้อง
นี่พี่น้อง สวยงามมากๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เดี๋ยวลืมถ่ายทางนี้พี่น้องเอ้ยเอาทางนี้ก่อน
อืม
<laughs> นี่เนาะ ทางนี้แฮงคักพี่น้อง สวยงามขนาดเลย
งามพี่น้อง
งามอยู่บ่พี่น้องพี่น้องวะ
ไป
บอกคำจุนสิพาเขาไปชมทางในแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในเลยเนาะ
มารับชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะงามขนาดไหน
แม่น
ก็แบบจังเป็นสถานที่สวยงามหลายเนาะ
โอ้
นี่เพิ่นได้ปูเสื่อให้เดินพร้อม เพราะว่ามันร้อนเท้าเนาะ อื้อหือนี่เนาะพี่น้อง
อืม
เด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้ออยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง
ตัวพี่น้อง
วัดนี้อาจจะหลายคนยังบ่ทันเคยเห็นเนาะพี่น้อง
คืออยู่ในสวรรค์อีหลีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
บ่าวจุนก็ยังเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็น
แม่น ชิเมฆก็ แบบโคตรงาม
อืม
วัดก็แฮ่งงามถูกใจพี่น้องเอ้ยสีขาวนำ
นี่ คืออยู่ในสวงสวรรค์จั่งใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ไป แล้วบ่าวจุนสิพาเดินเนาะ วัดเจดีย์
เพิ่นพาขึ้นมาทางเทิงแล้วเนาะ
13
แม่นเนาะ งามอีหลี
FC เคยมาเที่ยวแล้วบ่เนาะ FC ท่านใดเคยมาท่องเที่ยวก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้เด้อพี่น้อง
แม่น
อ๋อจะมีประตูเข้าไปในได้เนาะ
อืมถ้าเขาไปส้มพี่น้อง
เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจุนพาเข้าไปสู่ข้างใน
ข้างในก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมีพัดลมนำเนาะพี่น้อง
มีพัดลม เนาะเพดานดอกไผ่
พัดลมคือหลาย
กว้างแรงพี่น้อง
แม่น
เป็นวัดที่พัดลมหลายอีหลีพี่น้อง ก็วัดเพิ่นก็เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าเนาะพี่น้องปิด
อืม เพิ่นก็มีเปิดมีปิดเนาะพี่น้องเนาะ
5โมงเย็นเนาะ
แม่น
ไป
8 โมงเช้าหาเท่าใดก็ 6 โมงเย็นบ่ อืม
งามแฮง
แบบคือสรวงสวรรค์แรงนี่เนาะมิเนาะ
สีขาวทั้ง
แม่น
หมดเลยเนาะพี่น้อง
คือแบบอยู่บนสวรรค์เลย
แม่น
งามแรง
พากันไปเทิงแล้ว
สวยงามจริงๆไปพี่น้อง
จัก
พี่น้อง
เดี๋ยวบ่าวจุนสิพาขึ้นไปข้างบน
สิ
ทั้งเบิดนี่จะมีอยู่3ชั้นเนาะพี่น้อง3ชั้นแล้วก็จะมีพระเจดีย์อยู่ 13 องค์ 13ยอด
พระเจดีย์ 13 ยอดเนาะ
คือว่าเป็น
อ๋อมีแห่งเดียวพี่น้อง
มีแห่งเดียวเลยในประเทศไทยเนาะพี่น้อง
หนึ่งเดียวในไทยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
งามแรงอีหลี
แดดก็ขึ้นเพื่อ FC
จักสิหาคำใดมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> มื้อนี้แดด
แม่น
แบบมันงามแรง
เป็นใจให้บ่าวคำจุนถ่ายคลิปสวยเลย
ถ้าไปเห็นแท้คือสิงามกว่านี้พี่น้อง
เนาะ
แม่น
แต่ว่าวัดนี้จะอยู่ตรงจังหวัดสมุทรปราการเทศบาลบางปูเนาะพี่น้อง
เย็นพี่น้องว่ะ
โอ้ขึ้นมานี่เย็นเลย
เย็นเย็นใจนี่พี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> เย็นกายเย็นใจคือแบบเราอยู่เทิงสูงสวรรค์เทิงฟ้า
ขึ้นมาตรงจุดนี้เย็นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าพาน้องตะวันมา
แม่นเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มา
แม่น
ทำบุญ
คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
นำกันก่อน
แม่น
ปกติเพิ่นมากับพี่ตะวันเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ท้องฟ้าอันนั้นพี่น้อง
พี่เมฆหั้นนะพี่น้อง
โอ้โฮ มุมนี้พี่น้อง คืออยู่สรวงสวรรค์คักแน่เลยเนาะ
แม่น
<laughs> อยากไปเที่ยวเด้พี่น้อง
แม่น
งามแรง
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนาะ
เพิ่นก็พาเราขึ้นชั้นที่ 3แล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ยังอีกชั้นหนึ่ง
แม่น
แม่นบ่ชั้นที่3ชั้นที่2พี่น้อง คือสรวงสวรรค์เลย
แม่น
ป๊าพี่น้องมันคือนำท้องฟ้านำเนาะ ท้องฟ้าแบบ
แม่น
ฮอดจอดเทิงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้โฮ รีวิวบ่ถูกเลยบ่ถูกเว้าบ่ออกรีวิวบ่ถูกเลยนะพี่น้องเนาะจักสิเว้าแนวใดพี่น้องมันงามแรงเอาเป็นว่าให้ภาพบรรยายเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ไกลๆพู้นเนาะพี่น้องก็จะเป็นหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนาะอยู่ตรงสถานีปากน้ำเนาะ
อืม
ครับพี่น้องเนาะบริเวณ รอบๆเจดีย์13 หมู่ 3 ชั้นเนาะพี่น้อง เป็นรูปทรงที่แบบสวยงามแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
มีแห่งเดียวในประเทศไทยเนาะพี่น้อง
บ่าวคำจุนก็พาเราเลาะแบบ
เดี๋ยวว่าจุนสิพาไปฟัง
อืม
เลาะเลยเนาะ
ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวว่าจุนสิพา
ทางขึ้นคักแฮงพี่น้อง
ขึ้นไปชม
อิหยังอันนี้พี่น้อง
ตรงนี้เนาะ
หอบ่เนาะหอศิลป์บ่
งามงาม
ว้าว
อืม เสียงนกฮ้องพี่น้อง
นกก็สิหลายเนาะในวัด
แม่น อ
อืมื
ม แฮ่งงามพี่น้อง
ปอแต่พี่น้องดอกไฟคือหลายแท้เนาะ
แม่น
เออแต่ ลมก็หลายนะพี่น้องบ่ว่าแต่ดอกไฟ
แม่น
บอกเลยว่าพี่น้องวัดนี้สุดๆเลยล่ะ สวยงามที่สุดแล้วว่าผมจะว่าใน
ก็อยู่
ทักทายสบายดี
จังหวัดสมุทรปราการ
PFC สมุทรปราการเด้อจ้า
เป็นวัดที่แบบ ควรมาเนาะพี่น้องแล้วก็ควรมาทำบุญควรมาเบิ่งหั้นนะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของบ่าวจุนจริงๆเลย ที่ได้มาเห็นเนาะพี่น้อง
ปลื้มจังเลยพี่น้อง
อืม
เป็นบุญวาสนาหลายพี่น้องเอ้ย
อืม สวยงามมากๆเลย มันครบอะ
แม่นยุงหลายพี่น้องเรียน
ว้า ว
อืม
เนาะพี่น้องเนาะกะสำหรับคลิปนี้เนาะบางจุนกะสิได้ จบไว้เพียงเท่านี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะหากว่า FC อยากจะมาเที่ยวมาชมวัดอโศการามเนาะพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นพระเจดีย์13 หมู่องค์เนาะพี่น้องหรือว่ามีอยู่13 ชั้นเนาะพี่น้องเนาะสวยงามต่างสง่าอยู่จังหวัดสมุทรปราการเด้อนี่เนาะด้านหลังของบางจุนนี่แหละสวยงามจริงๆเนาะพี่น้องอยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสแล้วก็มาทำบุญวัดนี้หลายๆเด้อเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะบางจุนกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อกะสบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะการรับชมคลิปเนาะ การท่องเที่ยววัด ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวคำจูนเพิ่นก็พารีวิวให้เบิ่งแบบว่า คักแรงเนาะพี่น้องเนาะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เนาะมี3ชั้นแล้วก็19ยอดเจดีย์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
งามแรงพี่น้องเนาะน้องเมฆ
งามคืออยู่ในบนสวรรค์ชั้นฟ้าพี่น้องเอ้ย
แม่นคืออยู่บนสวรรค์เลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วัดสีขาวท้องฟ้าก็แจ่มใสพี่น้องป๊า
แม่น ขี้เมฆก็เป็นใจให้นำบ่ แม่น
ดโต แต่บุภาจนเว้าบ่ออกเลยนะพี่น้องเนาะก็เลยให้ภาพบรรยายเอาพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบุภากับน้องเมฆก็ห่างกันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าใกล้กันแล้วมันถึกกลิ่นถึกอายมันพิษสาวบุภาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
<sighs> จั่งใดพี่น้องเอ้ยสาวบุภาก็มักมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะวัดเนาะก็อยากไปเที่ยวก็ยังได้แต่ฝันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรายังไปบ่ได้พี่น้องเนื่องจากอาการป่วยแล้วก็อาการแพ้ที่เป็นเนาะกินนี่ก็ไปกินยา2เม็ดเนาะกินยาแก้แพ้พี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่ๆ FC สานฝันให้สาวบุภาด้วยเด้อโดยการกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็รับชมโฆษณาเนาะเพื่อให้สาวบุภาได้มีรายได้เด้อพี่น้องเนาะเพื่อให้ฝันของสาวบุภาเป็นจริงเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้สาวบุภาและน้องเมฆสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะสบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย